สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปิ้นนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Ford พระประแดงค่ะ ปิ้นเป็นพนักงานขายอยู่ที่นี่นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะ โปรโมชั่นต่างๆของรถทุกรุ่นของ Ford ได้นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถค่ะ Next Gen Ranger XL Plus ค่ะ คันนี้สีบรอนซ์สวยงามมากค่ะ ที่เป็นการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ เข้ามาในการเป็นการแนะนำให้ลูกค้าดูนะคะว่าตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงสวยงามมากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ปิ้นจะพาไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันนี้ปิ้นจะพามาแนะนำนะคะ พามารีวิวค่ะ เป็นรถ Next Gen Ranger นะคะ XL Plus คันนี้เลยค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เห็นอุปกรณ์อันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะแนะนำว่ามีอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะสำหรับคันนี้เลยอ่าด้านหน้าเลยค่ะ ที่เราเห็นชัดตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าค่ะ ที่เปลี่ยนมาใหม่นะคะ แล้วก็ใช้อักษรฟอนต์ Ford ค่ะ F O R D Ford จะเป็นสีดำขอบแดงค่ะ แล้วก็มีไฟสามจุดนะคะ ตรงด้านบนตรงบนกระจังค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มความดุดันแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับรถมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มเติมกันที่สกู๊ปค่ะ สกู๊ปทรงฟิตนะคะ รูปม้ามัสแตงด้านบนค่ะ ม้าเนี่ยก็จะเลือกสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีบลอนด์นะคะ ซึ่งจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านค่ะ ในส่วนของไฟด้านหน้าค่ะ อันนี้นะคะเราก็ทำการอัปเกรดค่ะ เป็นไฟวิ่งนะคะ แล้วก็เป็นไฟวงแหวนนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามา อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จะเป็นวงแหวนสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูเนาะว่าเป็นสีอะไรอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยก็จะเป็นไฟแบบกระพริบนะคะ ตรงด้านล่างนะคะ เพิ่มเติม อันนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้นะอ่าก็คือสามารถทำช่องมาให้แล้วว่าสำหรับเพิ่มเติมในส่วนของไฟตัดหมอก แต่ว่าทางโรงงานเนี่ยไม่ได้ติดตั้งมาให้นะคะสำหรับนี้ แต่ลูกค้าท่านใดเนี่ยสามารถ request หรือว่าชอบเป็นการส่วนตัวก็สามารถเพิ่มเติมได้ในส่วนของไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ก็ฟอร์ดก็ทำช่องมาให้แล้ว ในส่วนของการลากจูงนะคะ ก็จะมีห่วงเหล็กค่ะ ตรงนี้มาให้หนึ่งห่วงนะคะ ตรงด้านหน้าค่ะ เป็นอำนวยความสะดวกสำหรับที่จะทำการลากจูงนะคะ หากรถดับหรือว่าสตาร์ทไม่ติดนะคะ ต่างๆ ในส่วนของคิ้วล้อค่ะ จะเป็นคิ้วล้อแบบสามนิ้วนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นแบบสีดำด้านนะคะ อันนี้ในส่วนของล้อค่ะที่เราทำการเปลี่ยนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ แบบแนวแต่งนะคะ อันนี้เราก็แต่งเป็นตัวอย่างให้ค่ะ จะเป็นยางแม็กซีดนะคะ พร้อมด้วยล้อค่ะ เป็นล้อแม็กลายนี้เลย ถ้าท่านใดชื่นชอบก็สามารถมองเป็นแนวทางนะคะ การตกแต่งได้ ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ ตามคำว่า Ranger ตรงด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะ เป็น ลายสติกเกอร์สีดำด้านแล้วก็ตัดแบบ Ranger สีขาวนะคะ ก็ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วเราก็ติดตั้งนะคะเป็น roll bar ค่ะ เป็น roll bar เหล็กค่ะของค่าย Outlander ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถดูเป็นแนวทางแล้วก็สามารถพูดคุยกับเซลล์นะคะ ในการเพิ่มเติมอุปกรณ์ตกแต่งได้ค่ะ ในส่วนด้านหลังเรามาดูเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงค่ะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ ของค่าย Outlander เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมด้วยห่วงแดงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบแบบอุปกรณ์ตกแต่งแนวนี้นะคะ ในส่วนของกันชนท้ายก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ อันนี้ก็เรียกไปเป็นทรงของ Outlander เนาะ เป็นแบบของทรงศูนย์ก็มีค่ะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะคะ นี่เราถ่ายให้ดูรอบๆตัวรถกันอีกนิดนึงค่ะ ราคาจัดจำหน่ายสำหรับในรุ่น Next Gen นะคะ XL Plus Open Cab คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ สองจุดศูนย์ นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ดีเซลเช่นเดียวกันค่ะ เป็นแบบเทอร์โบนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามที่เบอร์ปินได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงค์แอดไลน์ไว้ให้นะคะ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เข้าไปนะคะแล้วเพิ่มแอดทักเข้ามาได้นะคะสำหรับในโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ รถพร้อมส่งมอบแล้วค่ะ ทุก ที่เลยค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ หากชื่นชอบก็กดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube Ford by Printzz กันได้ค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ